การปลูกทุเรียนเป็นกระบวนการที่ต้องมีความระมัดระวังและความพยายามในการดูแล เพราะทุเรียนเป็นไม้ผลที่ต้องการเงื่อนไขการเจริญเติบโตที่เหมาะสมเพื่อให้ผลผลิตที่ดี ดังนั้นมีขั้นตอนการปลูกพืชทุเรียนอย่างมากมายที่สำคัญต่อความสำเร็จของการปลูกนำเสนอดังนี้ หนึ่ง เลือกสถานที่ปลูกที่เหมาะสม ทุเรียนต้องการแสงแดดเพียงพอและดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เช่น ดินร่วนหรือดินทรายอุดมสมบูรณ์ที่มีการระบายน้ำดี สอง การเตรียมพื้นที่ลบวัชพืชออกให้หมดและเฮ็ดการพรวนดินให้เป็นอย่างดี เพื่อให้รากทุเรียนเจริญเติบโตได้ดี สาม การเลือกต้นกล้า เลือกต้นกล้าที่มีคุณภาพดี แข็งแรงและป้องกันโรคได้ดี สี่ การปลูก ขุดหลุมปลูกทุเรียนให้ลึกพอและกว้างพอ เพื่อให้รากของทุเรียนสามารถขยายเติบโตได้ง่าย ห้า การให้น้ำ ให้น้ำให้เพียงพอตลอดช่วงการเริ่มต้นการเจริญเติบโต และระวังบ่ให้น้ำขังในดิน หก การให้ปุ๋ยย่อง ให้ปุ๋ยที่มีส่วนผสมที่เหมาะสม เช่น ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีที่มีสูตรที่เหมาะสมกับการปลูกทุเรียน เจ็ด การดูแลรักษา ต้องดูแลกำจัดศัตรูพืชและโรคพืชอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันบ่ให้ทุเรียนเสียหาย แปด ต่ออาจต้องเฮ็ดการตัดแต่งกิ่งและการกระตุ้นการออกดอกในขณะที่ต้นยังเป็นก้านอ่อน การปลูกทุเรียนนั้นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างแรง แต่เมื่อปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องและดูแลอย่างใกล้ชิด มันสามารถให้ผลผลิตที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงได้ เป็นอย่างไรกันแน่ หากชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ